บ้างวันนี้ Together with me ได้เสีย
ก็ก็ไม่อยากจะจะ Together with me ตอนนี้อยากตอนนี้อยากจะ Together with you ได้ไหม
เออ กูต้องกดเอฟเฟกต์ให้มึงใช่ไหม
เอฟเฟกต์บ้างบ้างเดียวเดียวนะทีที
เออ เดี๋ยวกูทุบ
มึงท้ากูเหรอ
เมื่อกี้นะฮะ user บอกว่า ซีเกมสมัยก่อนเนี่ยกูนึกว่าทอม เพราะว่าแบบ คิดคิดคิดยังไงอยู่ถึงไปออกดันดารา คิดอะไรถึงไปออกดาดาราควาย อ่าเงียบแล้วเงียบแล้ว น่าจะยอม
ที่ที่คนแบบคนแบบยังไปประกวดได้เลยประกวดได้เลยฮะ
ไม่มีครับผม
ดันดาราดารา
ไม่มีครับไม่มี เอ๋
อย่ากดเอฟเฟกต์แบบเยอะเยอะที่มันที่มัน รำคาญอ่าน
มึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร user เขาชอบ user เขาชอบกดเอฟเฟกต์เลอะเทอะ
อ๋อ อ๋อ
คือแบบตลกไม่ตลกไม่รู้กูกดไปก่อน
ปิดปิดปิดเล่นดูเสียงเสียงนี่
คืออะไรวะ คืออะไร
ควาย
ไอ้สัตว์ โอ้ยขอโทษขอโทษ อะไรคือปิดเล่นทุกเสียงเกม
ปิดตรงเพลงกดตรงกดตรงเพลงออก
กดตรงเพลงออกแล้ว
ไม่ซ้อน
ก็กดตรงเพลงออกเขาก็ไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ไงเกมโถ
ก็กดตรงสามเหลี่ยมแล้วก็กดตรงแซมแซมนี่
กดสามเหลี่ยมแล้วกดตรง
ควาย ทำไมทำไมอ้วนเก่ง
ทำไม่เป็นสิเกมควาย
เอาโอเคโอเค ไม่ได้อันนี้เป็นอันนี้รักกันรักกันนะกันนะ
เนี่ยได้ อ๋อละกัน
ไม่ได้ตีกัน
วันนี้ว่างเหรอฮะวันนี้ปกตินี่คิวแน่นมากเลยนะฮะ <laughs> กูกดหมดพูดที่อะไรไม่รู้กูกดหมด อ่าเงียบ
ถอดหมวกให้ดูหมวกให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
อะไรนะฮะ
ถอดหมวกให้ดูให้ดูนิดนึงได้ไหมฮะ
อ๋อเดี๋ยวกูส่งไปครับ กูส่งให้
ส่งส่งเลย อ๋อโอเคโอเค
วันนี้วันนี้วันนี้เป็นไงฮะวันนี้ว่างเหรอ
ก็
ก็
ปิดเล่นปิดเสียงนี่เสียงนี่
กูทำไม่เป็น ถ้าทำเป็นทำไปแล้ว
กดตรงสามเหลี่ยมเหลี่ยมแล้วก็ไปกดคำว่าแซมแซมอ่ะ มันจะ
กดตรงสามเหลี่ยมอะไรคือกดตรงสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเหลี่ยมที่เพลงอ่ะ
อ่าตัวกดกดให้มัน
ที่มันมีสามเหลี่ยมคว่ำลงอ่ะ
แป๊บหนึ่ง กดเป็นอะไรนะเล่นทุกเสียง
สามเหลี่ยมคว่ำลง ไม่กดตรงสามเหลี่ยมแล้วมันจะมีให้เลือกแอปใช่ป่ะก็เลือกแอปแซมดีซี
เออก็เลือกแซมเหรอ
เออแล้วก็กดบุ๋มลงไปอีกทีนึง
กดบุ๋มว่า สัตว์กดบุ๋มว่านที่บ้านอยู่ไหนน้อง
ก็ใกล้ระยองนะ
เออเอานี่นี่กดแซมแล้วไงต่อ แล้วไงกดแล้วอ่ะ
แล้วก็ลองกดเอฟเฟกต์ดิกดลองกดเอฟเฟกต์ดิ
เนี่ยกดแล้วไม่ใช่ได้ยินอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดบุ๋มออกแล้วกดบุ๋มเข้าอีกที
ไอเกมคอมกูจะพังแล้วเดี๋ยวก่อนอย่ามาเที่ยวให้กูทำกดมั่วอยู่ กูงงหมดแล้วนี้ ไอเกม
ควาย
มึงมันหายโปรแกรมมันหายไปแล้ว เกมโปรแกรมมันหาย กูทำไงนี่ ไอเกม เมื่อโปรแกรมมันหายไปแล้ว ทำมาดีดกีตาร์กูรำคาญกูรำคาญ
สวัสดีครับพี่ว่าน ก็เส้นทางไม่เคยชัดเจนเลย
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไอสัตว์ เพี้ยนเพี้ยน เช็คคีย์หน่อยเช็คคีย์หน่อย E flat minor E flat minor E flat minor ฮะ
อ่าตัวตัว มันมันต้องมาอะไร อ๋อตัว ตัวโลตัวเลใช่ไหม
ตัวโล ไอเกมเดี๋ยวก่อนก่อนที่มึงจะดีดกีตาร์เนี่ยมึงเอาโปรแกรมกูคืนมาก่อนมันหายเนี่ยตอนเนี้ยมันหายไปไหนไม่รู้
ไปกดที่สามเหลี่ยมที่อยู่ข้างขวา ขวาข้างขวาโปรแกรมอะ
อะไรคือสามเหลี่ยมด้านขวาอีกแล้วไอ้สัส อ่ะแล้วก็
ขวาล่างขวาล่าง
แล้วก็กด play
แล้วกด ตัวแซมก็ double click ขึ้นมา
กดตัวแซม มันไม่ขึ้นเนี่ยกูคลิกเลยเนี่ยเนี่ยคลิกแล้วเนี่ยมันไม่ขึ้นเกม ทำตายตายแบบนี้กูทำไม่เป็นแล้วกูทำผืนนี้ ตายตายอะไรคือบุ๋มวะ
ไปแล้วไปแล้วฟันดีฟันดี
เอาไอสัตว์มึงจะมาทิ้งระเบิดแล้วแบบมึงจะหายไปไม่ได้ไอเกมมึงเอาโปรแกรมกูคืนมาก่อน ไอเกมมึงเอาโปรแกรมมึงคืนมาก่อน กดที่เพลงมันก็ได้
เออกดที่เพลงเลยอ่ะกด
อ่ะกดแล้ว แล้วไง ไม่มีอะไรเลย
โปรแกรมก็จะเด้งเด้ง
ไม่เด้งไม่มีอะไรเด้งเลย
งั้นไปที่ที่เดสก์ท็อป
เดสก์ท็อปแล้ว
แล้วก็กดก็กดคำว่าแซม
แซม กดแล้วเนี่ยกู double click เนี่ย ไอเกมไอผียังไงเนี่ย
ก็ไปกดสามเหลี่ยมเหลี่ยมขวา ล่างสุดที่มันเป็น
ข้างคำว่าเพลงปะ
ไม่ไม่ไม่ ขวาล่างของแบบ Windows เลยอะ
ขวาล่างของ Windows ที่ขึ้นมานะ
เออมันเป็นสามเหลี่ยมชี้ขึ้นอะ
อ่า
ก็มีแซมก็
แล้ว
double click เออ
มัน double click
ควาย
มึงแต่มันไม่มามันไม่มีมันมันกับมันโดนล้างไปหมดเลยอ่ะ
กดบุ๋มออกใหม่
โอ้ยเชี่ย
นี่มาแล้ว
เอ้ยไม่ใช่
ก็ไปกดอันนี้ดิ
อะไรอะไรกดตรงไหนแล้วอย่าไม่ดูเรื่องแล้ว
อันนี้คือมันหายไปใช่ไหม
มันหายไปหมดแล้ว
ไม่มันยังอยู่มันยังอยู่
มันหายไปแล้วเกม
มันกดที่ Windows กดที่ Windows
อ่ะกดที่ Windows
แล้วก็
แล้ว
Y F X
อะไรนะ
Y F X
Voice เอฟ เอ็กซ์ ตรงไหน
เออไม่ Windows ของแซมอะ Windows ของโปรแกรมแซม
แล้ว
I แล้วก็ Y F X
Voice เอฟ เอ็กซ์
เออแล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่ว่า
คือถ้าเกิดกูบอกว่ากูจำไม่ได้อ่ะ
ก็ค่อยเรียงใหม่ไม่เป็นไร
ไอควายแป๊บหนึ่งโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มึงกูจะ
ออกใหม่
มึงมันได้แล้วอ่ะ
เออ
สวัสดีนะครับดีเจทุกคน สวัสดีนะฮะ user ทุกคน
ขอเพลงที่มีงูหน่อยครับ
อ่ะเอามึงดีดมาดิเดี๋ยวกูร้องเองอ่ะดีดเพลงที่มีงูมา
มันไม่ได้มันสะท้อนไอ้ควาย
มันจะท้อนอะไรมันจะท้อนทีกูไม่ได้เห็นเลยที่อ่ะดีดมาดีดมาหนึ่งคอร์ดดีคอร์ดมาดิตัว G ก็เส้นทางไม่เคยชัดเจนเลยสักทีจุดหมายไม่มีไม่รู้สิ้นสุดที่มึงอย่าดีเลยดิไอเกมอย่าดีเลยดิ
ก็บอกว่ามันดี
ชิบหายกูดีดไม่เป็น มึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรดันดาราสิเกมดันดาราเป็นอะไร
อ๋อโทษครับครับครับมาตะกี้ฮะ
ไอเวนเดี๋ยวถูกทุบ
ไปไปแล้วบ๊ายบาย
อะไร
ไปไปไปฝึกงานฝึกงาน
อุ้ยฝึกงานอยู่เลยเหรอยังไม่จบอีกเหรอแหวะ
ก็ใกล้จบแล้วแหละแล้วแหละดีกว่า
ดีกว่า
อายุเยอะอายุเยอะแต่ยังไม่จบ
สัตว์เท่ากันอายุเท่ากันอย่ามาอย่ามาโบยใส่กู เออ ไปทำงานไปเดี๋ยวค่อยคุยกันบ๊ายบายอย่าอย่าอย่านินทาคนอื่นมาในไลน์กูเยอะ กูแคปไม่ทัน อย่านินทามาเยอะกูแคปไม่ทัน เออ
เมื่อวานเมื่อวานดาราดาราบันด้านะครับ
ครับ
แล้วก็มีคนทวิตทวิตอะไรบางอย่างบางอย่างนะครับ
อืม
ใช้ท่านไปกดไลค์ไลค์นะ
ทวิตว่า
คิดว่าคนอื่นคิดว่าคนอื่นไม่เห็น ปรากฏปรากฏมีคนทวิตว่าทวิตว่าซีซั่นสองมาแล้วมาแล้วซีซั่นหนึ่งซีซั่นหนึ่งใครวะใครวะไปกดไลค์กดไลค์
มึงมันเป็นความจริงกูต้องกดไลค์ เออไอสัตว์ไปแค่นี้แหละรำคาญ
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
โอ้โหกินน้ำดังมากไอสัตว์ บายลงเลยแล้วมอดมอดเตะมอด มอดเตะเลย มอดมอดเตะออกไปเลยมอด